พอดแคสต์เจ็ดนาทีกับวิถีรัฐสภา สวัสดีน้องปิมค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเจ็ดนาทีกับวิถีรัฐสภา วันนี้เราจะมาพูดถึงการศึกษาการบังคับใช้พระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย โดยสำนักส่งเสริมวิชาการรัฐสภาสถาบันพระปกเกล้า วิจัยโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สาวตรีสุขศรี ความเป็นมาและความสำคัญของกฎหมาย พระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถือเป็นกฎหมายฉบับแรกของประเทศไทยที่ให้การรับรองสิทธิความเท่าเทียมของทุกเพศสภาพและมีจุดมุ่งหมายเพื่อป้องกันการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศ โดยกฎหมายนี้กำหนดให้การกระทำใดๆที่เป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายและต้องมีมาตรการป้องกันและเยียวยาผู้เสียหาย อย่างไรก็ตามแม้กฎหมายจะมีเจตนารมณ์ที่ดีแต่ปัญหาการเลือกปฏิบัติยังคงมีอยู่ทำให้เกิดคำถามว่ากฎหมายนี้มีประสิทธิภาพจริงหรือไม่ จึงเป็นที่มาของการศึกษาวิจัยเรื่องนี้โดยการศึกษานี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายว่าสามารถบรรลุเป้าหมายในการลดการเลือกปฏิบัติทางเพศได้หรือไม่ ศึกษาปัญหาและอุปสรรคในการบังคับใช้กฎหมาย วิเคราะห์กลไกและมาตรการที่ใช้ในการปกป้องสิทธิของผู้ถูกเลือกปฏิบัติ นำเสนอแนวทางแก้ไขและปรับปรุงกฎหมายเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับวิธีการศึกษาเพื่อให้ได้คำตอบดังกล่าวจึงได้มีการเก็บข้อมูลโดยใช้วิจัยเอกสารการศึกษากฎหมายและบทความทางวิชาการที่เกี่ยวข้อง มีการสัมภาษณ์เชิงลึกจากสี่กลุ่ม ได้แก่ หน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายเช่นคณะกรรมการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศ นักวิชาการด้านกฎหมายและสิทธิมนุษยชน ภาคประชาสังคมและองค์กรที่เกี่ยวข้อง และประชาชนที่เคยใช้สิทธิร้องเรียนตามกลไกของกฎหมาย ปัญหาและอุปสรรคในการบังคับใช้ หนึ่ง ที่มาและวิธีการทำงานของคณะกรรมการวินิจฉัยการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศที่ไม่ได้เป็นตำแหน่งประจำแต่ใช้วิธีการแบบคณะกรรมการที่เป็นการเรียกประชุมเป็นครั้งครั้งไป ส่งผลให้การพิจารณาและวินิจฉัยล่าช้าไม่อาจ ทำงานเชิงรุกได้มากนัก รวมทั้งไม่มีอำนาจสั่งการที่แท้จริง สอง คณะกรรมการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศมีบทบาทหรือทำหน้าที่น้อยเกินไปจนไม่เกิดการแก้ไขปัญหาและสร้างความเปลี่ยนแปลงใดๆในระดับโครงสร้าง สาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกองทุนส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศยังขาดแคลนบุคลากรที่ทำงานด้านนี้โดยเฉพาะ ขาดนักกฎหมายที่ทำงานต่อเนื่องและสามารถช่วยงานคณะกรรมการวินิจฉัยการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศไม่มีกระบวนการสร้างความเชี่ยวชาญรวมทั้งขาดคู่มือการทำงานหรือแนวทางปฏิบัติสำหรับพนักงานเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการดำเนินการทางกฎหมายเมื่อมีกรณีฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการวินิจฉัยการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศ สี่ กองทุนส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศมีการสนับสนุนทางด้านเงินทุนเพื่อการวิจัย เพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศแต่ขั้นตอนการขอทุนวิจัยนั้นยังติดกับกรอบการทำงานแบบราชการมาก ส่งผลต่อทั้งจำนวนผู้ขอทุนที่มีจำนวนไม่มากและส่งผลต่อรูปแบบกิจกรรมที่มาขอทุนซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบของการประชุมสัมมนาและอบรมของบุคลากรในภาครัฐด้วยกันเอง ห้า การประชาสัมพันธ์กฎหมายและสิทธิต่างๆตามกฎหมายเกิดขึ้นในวงแคบมุ่งเน้นเฉพาะภาครัฐด้วยกันหรือองค์กรภาคประชาสังคมที่เป็นเครือข่าย หก ปัญหาในตัวกฎหมายเองอีกหลายประการอาทินิยามที่ไม่ชัดเจนซึ่งอาจไม่ครอบคลุมวิถีทางเพศหรืออัตลักษณ์ทางเพศรวมทั้งกำหนดข้อยกเว้นไม่ให้ถือเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมในกรอบการเมืองหรือศาสนาซึ่งนำไปสู่การสนับสนุนการเลือกปฏิบัติในมิติดังกล่าวเสียเอง ในตอนท้ายนักวิจัยได้ให้ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงกฎหมายโดยแบ่งข้อเสนอแนะออกเป็นสองส่วน ได้แก่ การแก้ไขตัวกฎหมายและการปรับปรุงกระบวนการบังคับใช้กฎหมายโดยในส่วนการของการแก้ไขตัวกฎหมายมีข้อเสนอให้ปรับปรุงนิยามของคำว่าเลือกปฏิบัติให้ครอบคลุมทุกเพศและเสนอให้ยกเลิกข้อยกเว้นในมาตรา สิบเจ็ด เพื่อป้องกันการใช้ศาสนาและวัฒนธรรมเป็นข้ออ้างในการเลือกปฏิบัติและสำหรับข้อเสนอเกี่ยวกับการปรับปรุงกระบวนการบังคับใช้ได้มีการเสนอให้เพิ่มอำนาจให้คณะกรรมการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศและควรมีการทำให้กระบวนการร้องเรียนง่ายขึ้นและทำให้ประชาชนเข้าถึงสิทธิ์ได้สะดวกขึ้นอีกทั้งเสนอว่าควรขยายช่องทางให้ความรู้แก่ประประชาชนผ่านสื่อสาธารณะและหลักสูตรการศึกษาในตัวกฎหมายอาจจะไม่สมบูรณ์และมีข้อแม้ว่าควรแก้ไขปรับปรุงแต่พระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้เป็นก้าวแรกของประเทศไทยในการสร้าง ความเท่าเทียมทางเพศแต่ปัญหาหลักคือกฎหมายยังมีช่องโหว่ในการบังคับใช้และประชาชนจำนวนมากยังไม่สามารถเข้าถึงสิทธิที่พึงมีได้ ทำให้กระบวนการร้องเรียนง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพิ่มบทบาทของหน่วยงานที่รับผิดชอบให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับสิทธิของตนเองแต่หากมีการปรับปรุงกฎหมายและกลไกบังคับใช้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นจะช่วยให้ประเทศไทยก้าวไปสู่สังคมที่เท่าเทียมทางเพศอย่างแท้จริง น้องปิมหวังว่าทุกคนจะได้เห็นภาพรวมของกฎหมายนี้ชัดขึ้นนะคะและถ้าใครสนใจอยากติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายและรัฐสภาเพิ่มเติมก็อย่าลืมติดตามเจ็ดนาทีกับวิถีรัฐสภาได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ